สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอรายวิชาหน้าที่พลเมือง เรื่องความมีวินัยในตนเองครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ
ครับผมนายธนภัทร เจ็ดกุลเลขที่หนึ่งครับ
ครับผมนายนิเชษฐ์สนรงค์เลขที่สองครับ
ครับผมนายเกียรติเจริญลาภเลขที่สามครับ
ผมนายเจียรศักดิ์ ชุมชนะเลขที่สี่ครับ
ผมนายธนิกใหม่ลำเลขที่ห้าครับ
ผมนายเดชสรพงษ์เลขที่หกครับ
ผมนายวัจนะเลขที่เจ็ดครับ
ผมนายอธิพัฒน์ประดิษฐ์เลขที่แปด
วินัยคืออะไร วินัยคือ ระเบียบกฎเกณฑ์ ข้อบังคับ สำหรับควบคุมความประพฤติทางกาย วาจา ใจ ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม เป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่ร่วมกันด้วยความสุข
<coughs> Why นะครับทำไมเราถึงต้องมีระเบียบวินัย ระเบียบวินัยช่วยออกแบบแนวทางการใช้ชีวิต และสร้างทัศนคติต่อการจัดสิ่งต่างๆ รอบตัวให้มีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทำให้คุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำซึ่งทัศนคตินี้เองเป็นสิ่งเล็กๆที่ตัวบุคคลสร้างความแตกต่างในแต่ละคน วินัยจึงเป็นหนึ่งในคุณสมบัติหลักที่คนประสบความสำเร็จจะต้องมีนะครับ
ครับ การเป็นผู้มีวินัยครับดีอย่างไร ข้อหนึ่งทำให้เกิดความมั่นใจ สามารถควบคุมตนเอง ควบคุมอารมณ์ และการกระทำนำไปสู่ความมั่นใจในตัวเอง และความรู้สึกที่มีคุณค่าในตัวเองครับสองทำให้เข้าใจตนเอง มองภาพตนเองดีขึ้น เมื่อประสบผลสำเร็จและมีความและมีและเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสามทำให้งานได้ประสบผลสำเร็จสี่ทำให้เป็นคนที่ทำอะไรอย่างมีจุดมุ่งหมายห้าทำให้สามารถควบคุมตนเอง และการกระทำให้เหมาะสมตามสถานการณ์หกทำให้เห็นคุณค่าของเวลาเงิน และสิ่งที่อยู่รอบข้าง และรู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่ยอมรับของสังคมครับ
โอระเบียบวินัยควรเริ่มจากใคร วินัยมีไว้เพื่อกำหนดกรอบปฏิบัติในสังคมนั้นๆ ดังนั้นวินัยควรเริ่มจากตนเอง แล้วค่อยๆพัฒนาไปตามสภาพแวดล้อม สถานการณ์ สถานที่ เช่น วินัยในห้องเรียน วินัยในโรงเรียน วินัยทางสังคม
เราจะสร้างวินัยได้อย่างไร สิบวิธีสร้างวินัย หนึ่ง รู้จุดอ่อนของตัวเอง สอง กำจัดสิ่งล่อใจ สาม ตั้งเป้าหมายและกำหนดแผนการลงมือทำอย่างชัดเจน สี่ ลงมือฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ห้า สร้างอุปนิสัยใหม่ๆ โดยทำมันอย่างเรียบง่าย หก กินอาหารบ่อยๆ และเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เจ็ด เป็นวงที่มีเกี่ยวกับพลังความต้องการ เก้า ให้รางวัลกับตัวเอง สิบ ให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อ
เอ่อคำถามนะครับวินัยคืออะไรครับ ตอบเอ่อกอไก่นะครับข้อปฏิบัติระเบียบแบบแผนและข้อบังคับครับ
ข้อสองทำไมต้องมีวินัย เฉลยคอควายครับ ช่วยออกแบบแนวทางการดำเนินชีวิตและสร้างทัศนคติต่อการจัดการสิ่งต่างๆ
ข้อสามครับ การมีวินัยดีอย่างไร กอไก่ทำให้ทำงานได้ประสบความประสบผลสำเร็จ ขอไข่ทำให้ได้เบี้ย คอควายทำให้คนไทยบินได้ เฉลยกอไก่ทำให้ทำงานได้ประสบผลสำเร็จครับ
ครับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าฟู